สวัสดีครับ Ford ตู้แอร์นะครับนี่เย็นเจี๊ยบ เป็น 6,600 T3 มั้งตัวนี้น่าจะใช่ 6,600 T3 นะครับ นี่วันนี้ฉายเดี่ยวเลยให้เป็นพระเอกเลย นี่ยังนิ่มและเย็นด้วย ก็อยู่ประมาณสัก10 กว่าไร่นะครับ เลยมาคันเดียววันนี้ แหมมันสีสันการแต่งรถเนี่ยโหน่าสนใจนะครับ ยังอยู่ที่บ้านวังหินนะครับวังไสภูนพิจิตรนะครับ นี่ฉายเดี่ยวแล้ววันนี้ ก็การแต่งรถมันสะดุดตานะครับ เข้าใจทำเหลือเกิน ผมชอบตรงที่มีแอร์นะครับ นี่มีหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วย <laughs> เป็นดินทรายนะครับท่านผู้ชม เขาจะ หว่านนาปีนะครับทำข้าวปีกัน น่าจะเป็นข้าวหอมมะลินะครับ นี่นิ่มเลย แม่การแต่งรถเขาเนี่ย ได้ใจจริงๆเขาจะขับไม่หวือหวานะครับ ไม่วีดวายวีดวายเลยเจ้านกหวีดตัวเนี้ยปกติจะวีดวีดเลยแล้วก็มีอีกตัวนะครับ เสียงเป็นนกหวีดเลยที่เรานำเสนอไป คลิปที่ผ่านมานะครับ สีสันสะดุดตาดีจริงๆในการแต่งรถนะครับ โบเริ่มทำงานแล้วครับ ขายค่อนข้างจะง่ายนะครับ ไม่มีสะดุดเลยไป เรียบๆนะครับนิ่มๆเลย สอบถาม คนแถวนี้นะครับที่ทำนาเขาบอกว่าน้ำท่วมนะครับน้ำมาจากเขา น้ำท่วมกับประมาณสัก หัวเข่านะครับก็วันสองวัน มันก็หายไปเพราะมันเป็นดินทรายนะครับยุบไว แหมแต่งรถนี่สีสันสะดุดตาจริงครับ แล้วติดตู้แอร์อีกแม่ เอ๊ะมันไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาติดมาเท่าไหร่ครับตู้แอร์ จำไม่ได้ซะแล้ว เดี๋ยวสอบถามให้นะครับ เป็นราคาคร่าวๆนะครับไม่ อาจจะไม่ตรงเป๊ะนะ แหมชอบจังเลยสีสันนี่ อ้าวให้ดูรูปร่างและการทำงานนะครับ จะๆเลย แหมผมชอบมาก เขาจะไม่หวือหวานะครับก็ไปนิ่มๆ โอ้โหอายุการใช้งานนานแน่อย่างนี้ น่าเริ่มเหยียบเริ่มเหยียบ ก็ไถไร่ละ230นะครับ แถวนี้ เขาจะไม่ค่อยขับ เร็วนะครับกลัวฝุ่นเข้าตู้ นี่นะครับไปนิ่มๆอย่างนี้นะครับ นี่มาแล้วนี่หอนหอนวิววิวแล้ว เย็นเจี๊ยบเลยสบายเลย ว่า ลงทุนหน่อยเนาะ ก็ อยู่ประมาณ40กว่าองศานะครับแถวบ้านผมนี่ อากาศร้อนๆนี่ไม่ธรรมดาเลย อ้าวกลับลำโชว์สีหน่อย มาครับไม่หวือหวาครับนิ่มจังเลย นี่ อ้าวให้ดูเข้าหัวงานนะครับ เสร็จเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่หวือหวา นี่ไปเรื่อยๆอ่ะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับอ่ะเราต้อง ลาจากกันเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ได้รับชมกัน พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ